สวัสดีครับ มาพบกับรายการภาษาพิสดารกับครูต้องการทางเพจนะครับ ที่จะเชื่อมโยงภาษาทุกภาษาที่เรารู้นะให้มาสู่การพัฒนา โดยรวโดยรอบของเรา โดยวันนี้จะเป็นประเด็นเรื่องขนมจีนนะฮะซึ่งขนมจีนเนี่ยมีกันแทบทุกถิ่นในประเทศไทยเลยนะ แล้วก็มีหลายที่บ้านผมก็มีนะ ก็จะเป็นขนมจีนประโดกเขาก็ลองว่าขนมจีนบ้านประโดกคนบ้านโคกคนบ้านดอนนาสะอิงนาสะออนเขาทำอร่อยกันทั้งตำบล ทั้งตำบลใช่ยะพี่ชายเอ้ยใช่อ่าโอเคนะแล้วทีนี้มันดูว่าถ้าเราจะต้องแปลคำนี้เป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถจะแปลว่าขนมคือ snack จีนคือ Chinese หรือ China อ่า ไม่ได้นะทำไมล่ะ เพราะมันผิดทั้งสองอันเลย มันไม่ได้มาจากทั้งสองอันนี้เนี่ยเลยนะ มาดูกันแล้วมันมาจากไหนนะครับอ่ะ go to see where is from นะอ่าก่อนอื่นมาเรียกภาษาอังกฤษนะ เราจะใช้ว่า Thai rice flour noodles Thai rice flour noodles ก็คือเป็นอะไร เป็น ข้าวที่อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะของไทย แต่เราไม่สามารถเคลมได้ว่านี่คือของไทยนะ เพื่อนบ้านเรามีหมดเลยนะแล้วไงอ่ะ เราจะบอกว่านี่ของไทยปะ No you can say that อ่าเขมรเขาก็เคลมว่านั่นเป็นอาหารประจำชาติของเขานะเราก็อาจจะพูดว่า lightly fermented rice noodles lightly fermented rice noodles ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าแบบหมัก อีกครั้งแล้วก็เป็นเส้นบางๆ อย่างเงี้ยนะโดยอันนี้ก็แล้วแต่จะพูดนะ ถ้าจำไม่ได้ก็เรียกขนมจีนไปเลยละกัน ที่บอกว่ามันไม่ได้มาจากจีน แล้วมันมาจากไหนนะคำตอบ คือ โอเค ว่าด้วยเรื่องขนมจีน ขนมจีนนั้นเป็นคำภาษามอญนะ โดยที่มีนักวิชาการหลายคนแหละนะ อย่างเช่นอาจารย์บำรุงคำเอกก็บอกว่าขนมจีนมาจากคำว่ามาจากสำนวนที่ว่าขนมจีนก๊กเซมเจี๊ยกำนะเพราะเพราะเป็นการ ที่คนไทยไปถามคนมอญว่าทำอะไรเหรออ๋อขนมจีนไงกินไหมคนไทยอ่า ก๊กก๊กเซมก็คือคนไทยก๊กสยามนะเจี๊ยก็คือกินแล้วก็กำด้วยกันนะแล้วก็ขนมก็ไม่ใช่ขนมนะมันคืออะไรขนมขนมคำนี้แปลว่าเส้นนะทีนี้พอเสียงเคมันมีลมใช่ไหมเสียง h ตัวเนี้ยมันทำให้นอนหนูตัว n เนี่ยกลายเป็นเสียงนอนหนูนะอ่ะก็เป็นขนมขนมขนมนะแล้วก็อ่าจิน ทีนี้ถ้าเป็นเขมรจะเรียกว่านมบันเจาะอืมนมบันเจาะไอ้คำว่าบันคำนี้น่าจะเป็นที่มาของคำว่าข้าวปุ้นนะในภาษาลาวนะนี่แหละที่เกิดกรณีก็คือเขาให้พูดและแยกเสียงตุ๊ด <laughs> ว่าจะได้หรือเปล่านะซึ่งอ่าอันนี้ไปหาฟังเองนะลองมาฟัง
เพื่อนก็ส่งข้อความ
อ่า ส่งข้อความมาเสร็จแล้วอ่าทีนี้ผมก็เลยใช้เครื่องมือทางภาษาศาสตร์คือโปรแกรม Praat มาช่วยว่ามันจะสามารถดูได้ไหมว่าอะไรสมมติฐานแรกที่หลายคนตั้งสมมติฐานคือเสียงเจนะว่ามันแตกต่างกันจะใช่หรือเปล่าลองฟังดู ขนมจีน อืม
ขนมจีน
อ่าโอเค จากตรงนี้นะ คือใช้ การทดลองโดยตนเองเนี่ยนะว่า อะไร คนคนเดียวกันพูดแล้วมันเหมือนกันหรือเปล่า เออ เราออกเสียงจอจาน เหมือนกันเนาะ เออ แต่ถ้า คือถ้าไปดูแต่ละคนอะจอจานไม่เหมือนกันเลย แล้วเราวัดไม่ได้นะ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันมันคือโทนต่างหาก โทนหรือ pitch หรืออ่าสิ่งที่เป็น supra segmental ต่างๆนะดังนั้นอ่าแล้วก็มาดูก็พยายามจำแนกว่าอ่าถ้าขนมจีนกระเทยเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมมันก็จะมีจุดที่เราจะตัดอาจะแยกว่าอันเนี้ยมันเป็นจอจานคือเสียงมันจะเป็นเขาเรียก affricate เนาะมันจะหยุดแล้วก็ปล่อยเสียงออกมานะอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้บอกอะไรนะไม่ได้บอกอะไรเพราะว่ามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วอะ <laughs> นี่ขนาดคนเดียวกันยังไกลกันเป็นสามหมื่นกับเอ่อศูนย์เป็นสามร้อยเฮิร์ตซ์กับห้าร้อยเฮิร์ตซ์นะอย่างเงี้ยไม่บอกอะไรนี่คือขนมจีนแมนๆนะแต่ที่สำคัญคือโทนนั่นแหละนะแล้วก็จังหวะในการพูดต่างๆนะพอพูดถึงขนมจีนก็เลยมีร้านอยู่ใกล้ๆพอ search มาเจอนี่เลยนะไม่ได้โฆษณาอะไรนะแต่เพียงแค่ว่าหิวนะขอไปกินก่อนละกันบ๊ายบาย